สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามา ชมล้อนะครับตัวนี้เป็น NT ศูนย์สาม ขอบ สิบแปด นิ้วกว้าง แปด นิ้วครึ่งนะครับ แต่สำคัญที่ Offset นะครับคือ Off สามสิบแปด นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสเกลค่อนข้างหุบนะครับผมกับตัวรถเก๋งแล้วก็รถแปลงดุมทุกรุ่นนะครับเหมาะมากนะครับกับตัวล้อ D2 ตัวนี้นะครับเป็น D2motorsport นะครับงาน Made in Thailand ขอบ สิบแปด นะครับลายแมงมุมสี Silver นะครับผม Silver เงานะครับสีเงาด้วยนะสเกลค่อนข้างที่จะเทียบแท้นิดนึงนะครับกับตัว จุ๊บยางสองตัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ให้ดูรอบๆตัวล้อก่อนนะครับ แล้วก็ตัวก้านนะครับมิติก็ค่อนข้างที่จะ มีองศาโค้งนิดๆตรงหน่อยๆนะครับความลึกของดุมค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ผมใช้แสงไฟนะ แสงมันอาจจะแบบเนี่ยเนี่ยเห็นนะ ตัวจริงมันจะออกโทนฟ้านะโทนฟ้านะครับเดี๋ยวลองมาใช้แสงนะครับ โอเคไปดูล้อใกล้ดีกว่าไป ตัวดุมล้อนะครับจะมีมิติเอ่อบอกเลยว่า จะมีร่องล้อใช่ไหมร่องล้อเนี่ยห้ารูร้อยสิบสี่แล้วนะครับแล้วก็จะมี ระหว่างร่องล้อจะมีองศาด้านในคือล้อแท้องศาด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับสเกลก้านค่อนข้างเละเอ่อค่อนข้างบาง เพียวบางสวยเพียวแต่ไม่บางเพียวนะครับแต่หนา หนาเป็นนิ้วนะครับบอกเลยว่าแข็งแรงโคตรแน่นอนนะครับ ตัวก้านจะเป็นตัวมิติก้านอยู่ประมาณสิบสองก้านใหญ่นะครับ เป็นตัวจะมีตัวแปดก้านนะครับแปดก้านจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็นสิบสองก้านที่เป็นตัว จุ๊บสองหัวนะครับ จุ๊บเอาไว้ถ่ายลมไนโตรเจนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของมีใยแมงมุมด้านในนะครับนี่เขาเรียกว่าเขาเลยเรียกกันว่าล้อแมงมุมนะครับ ตัวก้านมีมิติที่โค้งเบาๆนะครับโค้งเบาๆมีองศาหลบเบรกเยอะอยู่นะครับตัวดุมด้านในตรงนี้นะที่เราเห็นเนี่ย องศาเยอะมากนะครับในการหลบเบรกนะครับผมว่าใส่เบรกมามีโอกาสพ้นนะครับ ตัวนี้จริงๆมีฝานะครับเป็นฝารูต้องสั่งนะครับ เอ่อประมาณ ประมาณหกร้อยนะครับฝาเปล่าๆนะครับประมาณหกร้อยนะครับเป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ ตัวล้อนะครับตอนนี้นะครับ ราคานะครับบอกเลยว่าจับต้องได้นะครับแล้วก็จะมีราคากลางกันอยู่นะครับเราจะไม่ได้ขายมั่วนะครับเป็นราคา เอ่อ worldwide เลยนะครับที่เราขายกันเดี๋ยวผมขอดูราคานิดหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูรอบล้อก่อนนะครับ ตัวอ่ะเดี๋ยวดูตัวขอบก่อน ตัวขอบจะมีมิติความลึกอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ลึกอยู่นะ ลึกเลยนะ ตัวก้านก็อยู่ด้านในมิติข้างในนะครับ มีปั๊มตรงนี้นะครับ เอ็น ที บวก เอ็ม นะครับ ด้านหลังจะเป็นงานไทย อุ้ย ด้านหลังจะเป็น Made in Thailand นะครับ นี่นะครับ Made in Thailand ชัดเจนนะครับ ไม่มีหลอกตานะครับ งาน D2 นะครับ แล้วก็ราคานะครับ ราคาที่ขายกันอยู่นะตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาโปรของทางบริษัทนะครับ เราไม่ได้ขายถูกกว่ากันและแพงกว่ากันนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจเอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อตัวนี้ มีทั้งขอบ สิบแปด และขอบ สิบห้า นะครับ โอเค นครทรัพย์ ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ